เอ้าอ๋อเมื่อกี้ได้นี้มาสิบสุ่มตู้นี้ได้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวสุ่มตู้นี้ก็ได้แต่พี่คิดว่าสุ่มตู้นี้ มีโอกาสได้ตัวละคร
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เนี่ยได้เจอขิงพี่ขิงเนี่ยเดี๋ยวมันกลัวมันจะได้ไอ้นั่นอีกอะดิ
ตัวเดิมมาเหรอ
<laughs> เออ
<laughs>
อะลองไหม
ขอให้พี่ได้สิ่งที่พี่อยากได้ได้เธอ แทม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 
โอ้โหอย่าบอกนะว่าได้โนเอลอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ดูทรงแล้วเฮ้ย
หุ้ย
เฮ้ยดาบใหญ่ไอ้จุ๊บ <laughs> เดี๋ยว
มัน
ดาบใหญ่ที่ดูเมื่อกี้ไม่เหรอ
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ
ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ให้ดาบใหญ่ดาบใหญ่
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
นะ ไม่เหมือนเหมือนจะเห็นอยู่ว่ามีดาบใหญ่ไม่เหรอนี่ไงธาตุไฟฟ้า
อ๋อ อุ้ย
ดาบใหญ่ธาตุไฟฟ้า
อุ้ย
นี่
ก็หนูว่าตัวดาบมันเล่นหนุกกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เชียงหลิง
โห
อู้หู
มัน โห
นี่ตัวอะไรธาตุไฟเหรอเอ้ยได้หอกด้วย
อุ้ย
อุ้ยได้สองเลยของฟรีว่ะ
โหอุ้ยดวงดีเกิน
โอ้ยได้ดาบใหญ่ทุกคน
อ้าว คือมันสุ่มได้สองครั้งเหรอ
หืม
แล้วมันก็หายไปแล้วเหรอ
ใช่พี่จะบอกว่าเราจะมาตู้นี้ต่ออ้าวเฮ้ยเออใช่พี่จะมาตู้นี้ต่อ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันใช้อะไรแลกนะอ๋อ
แล้วพี่ก็ซื้ออันนั้นได้ไหมเออ
นี่ไงอันนี้ได้
พี่ต้องซื้อกี่ครั้งอะ
แลกเลยสี่อันแล้วก็ซื้อเนี่ยมาด้วย ซูมอีกซูมอีกได้รอบหนึ่งได้รอบหนึ่งสี่อันพอดีเลย
พี่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค
พร้อมยัง
พร้อมทำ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 แต่พี่ปั้นไม่ถูกแน่
จุ้ง โอ้โหสีม่วง
ใจเต้นเลย
ไม่คิดว่ามันจะออกมาอีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้
อืมเพราะเห็นมันมีสีม่วงอันเดียวไง แต่ว่ามันไม่เกี่ยว
มายังมายังยังยังมายังมายังยังยังเร็วมาแล้ว
มาเหอะมาเหอะ
เอ้า
อ้าว
ไม่เป็นอันนี้สี่ดาวแอน
เฮ้ย
โอ้ได้อาวุธ
โห
เฮ้ยลองนี้ลองนี้ พรแห่งดวงจันทร์
มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยคืออะไรได้เก้าสิบอ๋อ
อ๋ออะไร
อุ้ยพี่มาต้องไปลองแล้วตัวใหม่กี่ตัวน่ะ อ่ะคราวนี้พี่ต้องเลือกแล้วแหละว่าพี่อยากได้ตัวไหน คือเรามีอยู่สี่ตัว
เพิ่มเพิ่มเจ็ดครับ
ไม่ตัวนี้น่าสนใจอ่ะ หนูหนูไม่ค่อยชอบเล่นธนูเท่าไหร่
ผู้หญิง ตัวผู้หญิงจะด้วย
อืม ใช่ น่าน่ารักน่ามีไฟอีกแล้วนะธนุกิ
อ่ะ
พี่พี่แชร์แบบมีเสียงด้วยได้ไหมอยากได้ยินเสียงน้องด้วย โอเคเลย
เห็นชัดไหม
เห็นชัด โอ้โห
เฮ้ย ฝึกบิน
หนูว่าหนูว่ามันก็มันก็เอาเรื่องพอๆกับอันนี้อยู่นะ
เฮ้ยอ่ะ เอาเรื่อง ไหน
อุ้ย อ๋อมันเป็นสายฟ้านะ
ลองดูอีกตัวดิ
นุ้ยน่ารัก อุ้ย
เฮ้ย อันนี้กดค้างนะครับกดค้าง ปึ๊บ กด E
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยพลังมหาศาลอยู่นะ
เฮ้ยน่าหามอนหน่อย
โอ้โหจริง
สตรีมดิ
ๆโอ้พี่ stream พี่ stream เร็ว
โอ บี เอส ก็
โชว์ความตึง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  น้องน่ารักมากค่ะทุกคน อ่ะแต่หนูขอปิด